สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับมาติดตามนาทีข่าว 10:30 น.นะครับไปเริ่มต้นที่ภาพสลดใจที่เกิดขึ้นบริเวณทางขึ้นเขาใหญ่โดยเมื่อเวลาประมาณ 8 นาฬิกาที่ผ่านมาเกิดเหตุรถยนต์ชนแม่ลิงตายที่บริเวณกลางถนนทางขึ้นเขาใหญ่ช่วงด่านเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับโดยผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาจะได้พบกับภาพสะเทือนใจที่เป็นลูกลิงยังคงกอดแม่ลิงอยู่และนอกจากนี้ในเวลาไล่เลี่ยกันยังพบเก้งถูกชนบาดเจ็บด้วยขณะที่คุณคันชิตศรีนพวรรณหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เปิดเผยว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบรายละเอียดของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นส่วนเก้งได้ถูกนำตัวส่งรักษาอาการบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โฆษกของครอบครัวมูฮัมหมัด อาลีอดีตนักมวยระดับตำนานแถลงว่าทางครอบครัวมีกำหนดที่จะจัดพิธีฝังศพของอดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท 3 สมัยวัย 74 ปีที่เสียชีวิตด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ที่บ้านเกิดของอาลีในเมืองลุยส์วิลล์รัฐเคนตักกี้สหรัฐอเมริกาพร้อมเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าร่วมงานศพด้วยซึ่งแขกที่จะร่วมกล่าวไว้อาลัยในงานมีรายชื่อของอดีตประธานาธิบดีบิล คลินตันรวมอยู่ด้วยครับ ติดตามข่าวสาระบันเทิงและวาไรตี้ได้ทาง NOW26 ครับ